ไพรบึงนะคะนำโดยผู้อำนวยการโรงเรียนไพรบึงวิทยาคมนะคะท่านสุจินต์ล่าคำนะคะมาพร้อมกับผู้อำนวยการกศนอำเภอไพรบึงนะคะนางสาวศรีสุดาสุพีนะคะมาในชุดผ้าลายขอเจ้าฟ้านะคะโทนส้มอิฐนะคะมาในโทนส้มอิฐนะคะทั้งสองท่านนะคะสวยสดงดงามนะคะมีการ ตัดนะคะลายขอเจ้าฟ้านะคะมาในแบบทันสมัยนะเป็นเหมือนกับเสื้อเชิ้ตนะคะเป็นเหมือนกับเสื้อเชิ้ตนะคะสวมใส่ได้ทุกงานเลยนะคะในส่วนของชุดของทั้งสองท่านนะคะ
ครับสำหรับ นายแบบ และนางแบบลำดับถัดมานะครับได้รับเกียรติจากอำเภอไพรบึงครับ ท่าน ดำรงตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการครับท่านณัฐวุฒิบุญคงครับ มาพร้อมกับ นางแบบของเรานะครับผู้ดูแลศูนย์เด็กเล็กนะครับ ท่านบุษราสุภาวหานะครับมาในชุดเสื้อแสวสีมะดันครับมาพร้อมกับสโรงไหมนะครับสำหรับสุภาพบุรุษชายนะครับ
สีมะเกลือหรือสีมะดำพี่บอย สีมะเกลือนะสีมะเกลือนะคะสีมะเกลือสีดำของเรานั่นเองนะคะ
ขออภัย
มาชุดเสื้อแสวนะคะผ้าสโลงสวยงามนะคะเริ่มดึกแล้วก็เริ่มตาลายนะคะ
ใช่ครับ ทำให้แสงสะท้อนเข้าตาครับขออภัยครับ มาในชุด สีมะเกลือนะครับสโลไหมนะครับ ครับ อย่าลืมนะครับก็แฟนคลับนะครับชมรมพนักงานของเราจำหน่ายดอกไม้นะครับในราคาย่อมเยานะครับช่อละยี่สิบบาทนะครับถ้าช่อใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับก็หนึ่งร้อยบาทนะครับมามอบเป็นกำลังใจให้นายแบบกับนางแบบของเราครับ
ค่ะต่อไปนะคะจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยทับทันค่ะนำโดยนะคะอาสาพัฒนาชุมชนของเรานะคะนายสุกลรักแก้วไพวันนะคะมากับอดีตอาสาสมัครพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยทับทันนะคะนายคุณานนท์ธรรมา
และนางแบบนายแบบคู่แรกของเรานะคะ นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษของเราด้วยค่ะ วันนี้ท่านควงคู่มากับท่านมัลลิกาเกตกุลค่ะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัด วันนี้นะคะท่านสวมใส่ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญานะคะทอนะคะจากกลุ่มทอผ้าบ้านน้อยนาเจริญค่ะซึ่งเป็นการย้อมด้วยคลั่งนะคะผสมประหูดนะคะโดยใช้เทคนิคการทอมัดหมี่นะคะโดยมาตัดนะคะให้มีรูปแบบที่ทันสมัยโทนสีลาวาหวานๆนะคะซึ่งเป็นสีเบญจสีของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ค่ะ นางแบบ นายแบบมืออาชีพมาเดินเองเลยนะคะพี่ลาน วันนี้เรามีเออโบกไม้โบกมือวันนี้
ครับสวยงามมากเลยนะครับ
น้องมิสแกรนด์ต้องแบบเอ๊ะอาจจะ ซึ่งวันนี้นะคะท่านได้ สวมชุดผ้าไหมมัดหมี่นะคะโทนสี ลำดวนนะคะซึ่งเป็นการย้อมสีธรรมชาติค่ะและมีลายของเจ้าฟ้านะคะโดยการจังหวัดศรีสะเกษ เอาขอเสียง เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านรองนุ่นด้วยนะคะ อ่าวันนี้นะคะท่านมาในชุดผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาค่ะเพิ่มเทคนิคสร้างสรรค์จกดาวจากกลุ่มผ้าทอมือบ้านเกือกได้นำลายมัดหมี่นะ ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับท่านมาในผ้าไทยผ้าสีลำดวนนะครับ
โอ้วันนี้มี เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอเสียง เอฟ ซี ด้วยนะคะ เอฟ ซี สำหรับท่านสุรสิทธิ์อินทรกรอุดมนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านได้สวมใส่
ชำนาญงานจังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะเป็นตัวแทนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษค่ะประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษวันนี้ท่านควงคู่มากับนางพวงทองวิรารัตน์ค่ะรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับวันนี้ท่านมาในชุดลายขอเจ้าฟ้าพัทริน วิรารัตน์ ครับ
ท่านภรรยา
ภริยาหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษครับ
อ่าขอเสียงนะคะแฟนคลับนะคะ
เอฟซี นะครับ
เอฟ ซี บริเวณด้านหน้าเวทีด้วยนะคะอ่ะขอเซลฟี่ก่อนหนึ่งกลุ่มนะคะ ทอคือเป็นผ้ามัดหมี่นะคะ หลวงรำไพอดทนค่ะรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพระโตค่ะ โดยวันนี้นะคะเราทางนางแบบของเรานะคะได้สวมใส่ชุดราตรีนะคะชุดผ้าไหมทอมือนะคะสีชมพูและสีฟ้า ซึ่งวันนี้นางแบบของเรานะคะทั้งสองท่านนะคะมาในชุดผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวลีค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวฮ่องเต้ค่ะวันนี้ควงคู่มากับนางนัทวริศชาวนาค่ะประชาสัมพันธ์สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับท่านมาในชุดผ้าพื้นเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับทั้งสองท่านมาในชุดสีกุลานะครับ
เห็นไหมคะว่าชุดผ้าไทยใส่ได้ทุกช่วงวัยนะคะเห็นน้องๆนะคะเด็กๆนะคะเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือน้องๆตัวเล็กๆนะคะสวมใส่สวมใส่ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะเป็นการส่งเสริมผ้าพื้นเมืองของจังหวัดศรีสะเกษและยกระดับการออกแบบให้ รัติกรทองเนตรค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนางแบบของเราไทยย้อมครามค่ะ ซึ่งเป็นลายของเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ